บางทีของก็หมดแล้ว
อื ม บืนบืนมั้ยลูก วันนี้แม่พาบืนบืนไหม หายป่วยแล้วบืนบืนไหม บืนบืนเออ บืนบืนไหม
ยังไม่ได้บื้นเลย
ไปบืนเปล่า บืนเปล่า บืนบืนเปล่า
อ๋อ
อ่าไม่บืนนะ ไม่รู้เอาไงวะแม่บืนเปล่า แม่ไม่บืนเลย ไปเที่ยวบืนบืนเปล่า ไปป่ะ ไอ้บืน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 เปล่า บืนเปล่า อืมไม่บืนเลยวะ อืม หนูหายป่วยแล้ว นะ อืม ตื่นมาอารมณ์ดีเลยนะ ขอเริ่มแข็งแล้ว อืม ขอเริ่มแข็งแล้ว นะ อืมอืมอืม อืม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 
อืม
เป็นไงวะแม่ไม่พาบื้นเลยเหรอ
อืม
อืม
แม่ไม่ได้พาออกไปไหนเลยลูก
แม่ไม่ได้พาบื้นเลย อืมอืม
อากาศกลัวโดนละอองฝน
อืม
ฝนตกไม่ได้ออกไปไหนเลย
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย อดบื้นเลยมา อืมอืม อืม อืม ไม่บื้นเลยวะไม่บื้นเลยวะ อืมอืมอืม